สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางฮานอยวันนี้ วันที่ 23 เดือน 6 ปี 65 กับฮานอยสูตรขวัญใจสายวิ่งสายรูดบนล่างครับผม ก่อนไปชมของวันนี้วันที่ 23 เราก็จะมาสรุปผลของวันที่ 22 กันก่อนนะครับผม วันที่ 22 ที่เชฟหนุ่มให้ไปรอบเฉพาะกิจเด่นที่ 7 กับ 6 ผลที่ออก 112 กับ 11 อันนี้ไม่เข้าสักตัวตายสนิทนะครับ รอบแรก รอบพิเศษให้ไปที่เด่น 1 กับ 0 ผลที่ออก 406 กับ 41 1 ก็เข้านะครับผม 41 14 วิ่งลูดแล้วก็ 0660 นะครับ เข้า 2 เข้าบนล่างเลยนะครับผม ส่วนรอบปกติที่เชฟหนุ่มให้ไปเด่นที่3 กับ 2 3 ตัวบนออก 8 4 6 กับ 3 3 วิ่งลูดก็เข้าที่ 3 นะครับผม เข้าที่ 3 3 นะครับผม ส่วนรอบ VIP ให้ไปเด่นที่ 4 กับ 3 ผล 3 ตัวบนออก3 2 9 3 กับ 99 ก็เข้า 9339 ครับ เข้า 3 ครับผม ก็สรุปเข้า 3 น้อยนะครับผม 4 ชุดเนาะวิ่งรูด 1 2 3 4 เข้ารอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP ครับ ใครที่ตามก็ใครที่วิ่งรูดตามเชฟหนุ่มวันนี้ก็ฟันครับไม่ขาดทุนครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ตามด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาก็มาตามต่อครับ ที่เชฟหนุ่มคำนวณมาแล้วของวันที่ 23 ครับผม 23 ก็บอกเน้นวิ่งรูดนะครับ คู่เจาะเชฟหนุ่มก็เจาะให้ตามเรื่องปกติครับ มันไม่เน้นให้ที่เน้นจริงๆ คือเน้นที่วิ่งรูดครับ รอบเฉพาะกิจตัวเด่นเด่นที่ 4 กับ 3 ครับผม 3 คู่เจาะก็จะเป็นเอาตัวเด่นมาเป็นตัวเจาะครับ 4 3 3 5 แล้วก็ 4 4 นะครับ ส่วนรอบพิเศษเด่นที่ 1 กับ 0 นะครับ ก็จะเป็น 1 0 0 5 แล้วก็ 1 5 นะครับ ส่วนรอบปกติที่เชฟหนุ่มคำนวณได้ปกติเด่นที่ 8 นะครับ กับ 7 วิ่ง3 คู่เจาะก็จะเป็น 8 7 7 5 แล้วก็ 7 7 นะครับ ส่วนรอบ VIP เด่นที่ 3 นะครับกับ 4 วิ่งลูดที่ 3 กับ 4 นะครับ 3 คู่เจาะก็จะเป็น 3 4 4 5 แล้วก็ 4 7 ก็ 3 คู่ครับ เน้นวิ่งลูดนะครับผม ก็วันนี้ก็ เน้นวิ่งลูด ขวัญใจสายวิ่งสายลูดเนาะ นี้เด่นตัวเด่นจะเด่นมากครับอยู่ข้างหน้านะครับผมเชฟหนุ่มจะเอามาขึ้นหน้านะครับ ตัวเด่นที่เด่นมากๆ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็ลงให้แล้วนะครับผมตาม เวลาปกติก็ถ้าสายวิ่งสายลูดเชฟหนุ่มก็จะลงคลิปประมาณเที่ยงๆหรือไม่เกินบ่ายโมงนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม